ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม Matata กันอีกแล้วครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Honkai Star Rail กันนะครับผมวันนี้เราก็จะมาการมาอธิบายเรื่องตัวละครที่เข้ามาใหม่นะครับผมตัวละครที่มีชื่อว่า Luocha วิธีการเล่นนั้นแล้วก็รูปแบบ skill play ตัวละครนั้นจะเป็นยังไงนั้น มารับชมกันเลยนะครับผมแล้วก็ผมจะมีการอธิบาย skill ของตัวละครด้วยว่าเหมาะสมยังไงกับทีมอะไรยังไงบ้าง แต่ว่าตอนนี้คือผมไม่มีตัวละคร Luocha สุ่มยังไม่ได้เลยเออเศร้า แต่ก็ไม่เป็นไร ผมก็ใช้ตัวพี่มันแบบทดลองกับไอ้พิวมาก็คงมาช่วยในการอธิบายเสริมเพิ่มเติมได้เนาะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมกันได้เลยนะครับผม ก็สำหรับตัวละคร Luocha นะครับผมขอเปิดไปหน้านี้แล้วกันนะ อ่า ก็สำหรับตัวละคร Luocha นะครับผม เป็นตัวละครที่สายเฟื่องฟูนะครับผมก็คือสาย heal แหละ สาย heal แต่มี damage แบบติดตัวมาด้วย damage อย่างแรง เพราะว่าการ heal ของ Luocha นั้นมันจะเป็นไปตามค่า Attack ของ Luocha ก็คือค่า Attack สูงเมื่อเท่าไหร่ skill heal จะแรงขึ้นมากเท่านั้นอ้อแล้วต่อมา มา เราก็มาเริ่มจากการดู skill ของ Luocha กันเลยนะครับผม Mercy of uh, Floor ซึ่งไอ้ skill ของเทคนิคมันนะครับผม เมื่อใช้เทคนิคจะปล่อยเอฟเฟกต์พรสวรรค์ทันทีเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ครั้งต่อไปก็คืออ่ามันจะปล่อยค่าพรสวรรค์ของมันก็คือติด skill เหมือนเป็น skill ติดตัวของมันน่ะให้กับไอ้ทีมเราเมื่อเริ่มต่อสู้ครับผม ต่อมา อ่าเราก็ต่อมาก็ Toy of the Abyss สร้าง damage จินตภาพเล็กน้อยแก่ฝ่ายศัตรูหนึ่งตัว ก็โจมตีปกติของมันนั่นแหละ ก็โอเค ต่อมาก็เป็นอ่า Prayer of Abyss Flower เป็น skill ต่อสู้นะครับผม มันจะฟื้นฟู เอช พี ให้กับฝ่ายตัวเองหนึ่งตัวจะได้รับ Abyss Flower หนึ่งชั้น Abyss Flower นั้นมันดียังไง มันก็ดีนะ เพราะว่าเหมือนเป็นตัว heal เก็บไว้อะให้ให้ผมศึกษามานะ อ่านี่ผมมาอธิบายเท่าที่ผมศึกษามา ต่อไปห้ามไม่ตาย Death Wish ลดเอฟเฟกต์ buff ของฝ่ายศัตรูทั้งหมดหนึ่งเอฟเฟกต์สร้าง damage จินตภาพแก่ศัตรูทั้งหมด พร้อมได้รับ Abyss Flower หนึ่งชั้น Abyss Flower เนี่ยมันจะเก็บได้เฉพาะอ่าการใช้ skill heal กับการใช้ห้ามไม่ตายนะครับผม Abyss Flower นั้นมันสำคัญยังไงสำคัญมากในการเล่นนะครับผม ถ้าเก็บ stack Abyss Flower แบบไม่เยอะพอหรือไม่ครบหรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น่ะ skill heal ไอตัวละครที่เลือดต่ำน่าจะไอ skill ติดตัวของมันน่าจะไม่ทำงาน เมื่อ Abyss Flower สองชั้นจะสร้างเขตแดนใส่ศัตรู เมื่อเขตแดนอยู่ฝ่ายเราจะฟื้นฟู เอช พี หลังจากทำการโจมตีก็คือเนี่ยข้อดีคือถ้าเราเก็บไอ้ stack ของมันครบสองชั้นอะ มันจะมันจะฟื้นฟู เอช พี ให้ฝ่ายตัวเองเมื่อโจมตีอ่ะอันนี้ถือว่าดีนะครบเครื่องเลยเมื่อ Luocha มันลงอ่ะ Luocha มันเป็นเหมือนแบบ buff แบบอ่าทั้ง เพิ่ม เอช พี damage ที่แรงแล้วก็ heal ได้ตลอดทุกครั้งซึ่งต่างจากตัวอื่นมากแล้วก็ skill ติดตัวของมันอะเท่าที่ อ่าที่ทุกคนได้เห็นนะครับผมเป็น skill ติดตัวที่แบบ แรง คือเป็นแบบเมื่อตัวละครเราฝ่ายเราอะ เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ หรือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะ heal ให้ ตัวทีมเราไปอีกไอ heal ให้ทีมเราเมื่อตัวละครต่ำกว่า ห้าสิบ หรือเท่ากับ ห้าสิบ heal ให้ขึ้นมาเลยเราไม่ต้องใช้ skill เลยซึ่งแบบเราสามารถประหยัด skill ได้เลย ก็สำหรับอ่า เมื่อเราปั้นตัวละครเลเวลแปดสิบนะครับผม อ่าตัวละคร Luocha ก็จะมี damage ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ค่าป้องกันก็บวก สามร้อย แล้วก็ ค่า speed เป็นบวก สามสิบเจ็ด ก็คือประมาณนี้เลยครับเมื่อปั้น เมื่ออัพนะครับผม ส่วนค่า ทุกอย่างที่เขาต้องปั้นก็ปั้นประมาณนี้เลยครับผมก็แค่ปั้นไว้นิดเดียวเองอัตรา critical เพิ่ม ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ damage critical นี้ก็ แปดสิบสอง เอฟเฟกต์ทำลายล้าง สามสิบสอง แต่อัตราอัตราการฟื้นฟูพลังงานนี้ต้องสูงนะครับผมเพราะว่า Luocha เหมือนก็เป็นก็เข้าใจอยู่ว่ามัน heal ได้ตลอดนะแต่ว่า แนะนำว่าให้ปั้นขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเหมือนฟื้นฟูพลังงานแล้วมันสามารถแบบใช้ ulti เพื่อเก็บ stack ได้เนาะก็สำหรับของพวกนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรมากนะ ต่อมา เรามาอธิบายลงลึกเข้าไปอีกนะครับผม การโจมตีปกติของมันจะสร้าง damage จินตภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack Luocha แก่ศัตรูเป้าหมายหนึ่งตัว อันนี้เป็น skill ที่ติดตัวโจมตีเดี่ยว โจมตีเดี่ยวถือว่าดีนะ จินตภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือเอาไว้ทำอะไรเกาะมันได้เลย เป็น skill ติดตัวที่เหมาะสมสำหรับ Luocha มาก ต่อมา skill อ่า Prayer of the Abyss Flower มา เป็นการ ฟื้นฟูเอ่อ เป็น skill ฟื้นฟูนะครับผม ก็ หลังจากปล่อย skill การต่อสู้จะฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของ Luocha เจ็ดร้อยสิบ นะให้กับฝ่ายตัวเอง ที่กำหนดหนึ่งตัวทันที และทำให้ Luocha ได้รับ Abyss Flower หนึ่งชั้น เมื่อเปอร์เซ็นต์ เอช พี ปัจจุบัน ของเป้าหมายตัวหนึ่งในฝ่ายตัวเองเท่ากับหรือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ผมบอกครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะปล่อยเอฟเฟกต์ ที่เทียบเท่ากับ skill ต่อสู้ให้เป้าหมาย ดังกล่าว หนึ่งครั้งทันที โดยปล่อยโดยการปล่อยเอฟเฟกต์ครั้งนี้จะไม่เสียแต้ม skill การต่อสู้อย่างใด ซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะปล่อยครั้งหลังจากผ่านไปสอง turn ซึ่ง skill Luocha คุณอย่าคิดว่า Luocha มันมี heal ติดตัวได้ตลอด อย่าคิด ผมบอกได้เลยว่าอย่าคิด เราต้องประหยัดด้วย อ่าเดี๋ยวผมขอมาอันนี้ก่อน มาอธิบายเพิ่ม เดี๋ยวผมมาอธิบายตรงนั้นเพิ่มอีกทีนึง เมื่อปล่อยเอฟเฟกต์ skill ต่อสู้ลดเอฟเฟกต์ debuff หนึ่งเอฟเฟกต์ฝ่ายตัวเองที่กำหนดหนึ่งตัว ก็คือลด debuff แบบเราไม่ต้องปลด E ดาวเลยอ่ะ อันนี้มันมี debuff แบบโบนัสให้แถมเข้าไปเลย อ้อสำหรับต่อมาก็การปล่อย skill ไอ้คือมันจะใช้ skill ได้อีก ครั้งก็อีกสอง turn นะครับผมสำหรับคนที่เล่น Luocha ต้องเน้นทีมที่แบบโอเคนะ Luocha เก่งเข้าใจว่าเก่งแต่ว่า Luocha คุณต้องดูด้วยว่าทีมเราอะมันสามารถอยู่รอดได้เปล่าคือแบบอย่างเช่นแบบแท้งเราสามารถแท้งแบบได้นานเสร็จแล้วก็ Luocha มันแค่เตรียมตัวให้แบบฮิวให้แท้งก็พอสำหรับอย่างอื่นที่ผมจะติแนะนำก็แนะนำว่าพยายามแบบจัดทีมตัวละครให้พอเหมาะพอดี เพื่อให้ตัวละคร Luocha heal แค่รอบเดียวก็พอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวอื่นสามารถอยู่ยืนยาวได้แบบตีได้ตลอด สามารถเอาไปลงอ่า Similar Universe ได้เลยนะเนี่ย สามารถผ่านด่านแบบสบายสบายเลย Luocha มันเป็น damage หลักกับ heal ด้วย ซึ่งเป็นเหมือนแบบ มันเป็นจะไปทางใดทางหนึ่งก็ได้นะ Luocha ถ้าที่ผมคิดแต่ว่าแต่ทางที่มากสุดจะเป็นฟื้นฟูเนาะต่อมาเรามาดูท่าไม้ตายของมันเลย Luocha เมื่อเปิดใช้ท่าไม้ตายจะลบเอฟเฟกต์ debuff อ่า buff ของฝ่ายศัตรูทั้งหมดหนึ่ง buff ในหนึ่งเอฟเฟกต์และสร้าง damage จินตภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของ attack ของ Luocha แก่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดพร้อมทั้งทำให้ Luocha ได้รับ Abyss Flower หนึ่งชั้น ไปตัวอันนี้ก็ได้อ่า Abyss Flower มาหนึ่งชั้นก็คือได้เก็บ stack ของมันมาอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งสองอย่างนี้ skill heal กับ skill ulti เก็บ debuff เลย สามารถเก็บดีเก็บอ่า stack Abyss Flower แนะนำว่าต้องเก็บให้เต็มนะ ถ้าอยากให้ตัวละครเราตีแล้ว heal ไปด้วยเนี่ยผมบอกไงว่าต้องปั้น attack นะ ปั้น attack เอา heal มาด้วย เพราะว่า Luocha ไม่ต้องเน้นยืนด้วย เพราะว่าถ้า Luocha ยืนแล้วบางอ่ะ โอกาสที่มอนตีตายมีสูง แนะนำว่าให้อัพอ่าหาอะไรนะ ไม่ใช่ Light Cone เขาเรียกว่าไอ้ relic เนาะ relic อ่า relic อ่าที่ผมยังเน้นย้ำก็มี heal ฟื้นฟูและ damage damage นี้ขอเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะเปอร์เซ็นต์แต่ heal อ่ะต้อง heal speed ก็ไม่ต้องอะไรมากเพราะ Luocha มันเป็นกึ่งอ่ะกึ่ง heal อะไรพวกเนี้ยก็กึ่ง heal กึ่ง damage speed มันก็ไม่ต้องอะไรมากเนาะต่อมาพรสวรรค์ของมันเนี่ยพรสวรรค์ไอ้ Cycle of Life เมื่อมี Abyss Flower ถึงสองชั้นแล้ว Luocha จะใช้ Abyss Flower ทั้งหมดสร้างเขตแดนหลังจากศัตรูเป้าหมายตัวใดก็ได้เอ้ยตัวใดก็ได้เนาะเออถูกแล้วเออผมพูดอะไรอ่ะ <laughs> ที่อยู่ในอาณาเขต ในเขตแดนโดนโจมตี เป้าหมายฝ่ายตัวเองจะทำการโจมตีฟื้นฟู เอช พี สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของ Luocha ยี่สิบ สองร้อยสิบสาม เนี่ยผมบอกไงต้องปั้น damage ให้สูงเข้าไว้ถึงจะสามารถอยู่รอดได้เนาะ อย่างที่ผมบอกไง ถ้าอันเนี้ย ถ้า Luocha อย่าคิดว่า Luocha มัน heal ได้ไออะไรนะ skill heal ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น heal ได้ตลอด อันเนี้ยเป็นจุดเด่นของมัน Luocha แบบเมื่อทีมเราโจมตีอ่ะมันจะ heal ให้ตลอดเลยว่าสบาย แต่ว่าไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นที่ heal แบบแรงอ่ะน่ะ อันนั้นต้องพยายามแบบปั้นตัวละครให้อยู่เลือดอยู่ได้ประมาณหนึ่งถึงจะสามารถอยู่รอดได้เนาะ ต่อมาก็ Throng of Toss the Bore เนาะ อ่าแบบนี้โอกาสต้านคาถา debuff ประเภทควบคุมเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีมาก debuff ควบคุมอ่ะ ปัญหาใหญ่เลยในการเล่น Similar Universe กับอ่าแดนนรกเนาะ มันจะทำติดให้เราติด debuff แล้วคือโอกาสมอนตีเราอ่ะอย่างเจ็บมีสูง และทำให้บางครั้งก็ทำให้ทีมเราติด stun ด้วย ถือว่าประเภทนี้ไอไอประเภทควบคุมอันเนี้ยมาปรากฏตัวเนี้ยถือว่าโอเค ครบเครื่องเลยเนาะ หลังจากฝ่ายศัตรูโจมตีหมายใดก็ได้ที่อยู่ในเขตโดนฝ่ายเราโจมตี ฝ่ายเราทั้งหมดจะยกเว้นผู้โจมตีจะฟื้นฟู เอช พี เจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของ Attack Luocha เก้าสิบสาม ก็ เอช พี เจ็ดสิบศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เยอะขึ้นมาพอควรเลย Luocha มันก็ยืนยาวได้เลย แต่ว่าผมก็ที่ผมบอกไปเนาะ ให้ปั้น เอช พี อ่ะหา relic ให้มี เอช พี กับ damage สองอย่าง หรือฟื้นฟูก็ได้มาให้พร้อม จะ Luocha จะสามารถยืนยาวได้เนาะ ต่อไปเทคนิค หลังจากโจมตีเทคนิคแล้วจะพอสวัสดิ์จะเริ่มต่อสู้ทันทีเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับ Luocha เนาะครับผม จะไม่ speed นะ ผมจะ slow เลย ปั๊บ นี่ เดี๋ยวรอ speed นี้ก่อนละกัน ได้เร็วขึ้น มา นี่ เนี่ย Luocha เมื่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะ heal ให้ทีมเราเนาะ นี่ประมาณนี้เลย ต่อมา stack Luocha เนี่ย มันเก็บไปแล้วหนึ่งใช่ไหม อ่า เราก็ถ้าสมมติถ้าเราจะใช้ให้มันเก็บ stack รอบ กดนี่ stack ปั๊บ มันจะเห็น เห็นตรงไอ้หนึ่งส่วนสองนี่นะ ด้านข้างเนี่ยที่ผมเอาเมาส์ชี้เนี่ยเลย เนี่ย เอาเมาส์ชี้อยู่ตรงนี้เลยเนี่ย stack ตรงนี้เลย เยอะแยะ ตรงนี้เลย เนี่ยเมื่อเราเปิด ulti อ่า เดี๋ยวให้ดูก่อน ulti มันเป็นอะไรยังไง เนี่ย ulti ของ Luocha ถ้าไม่ตายเนี่ย ลบ ลบปั๊บ ดูนะ ต่อให้มันมีโล่ยังไงอะ เราตีไปปุ๊บ นี่ ulti Luocha ปั๊บ ลบ buff ปั๊บ นี่เห็นไหมลบ buff เมื่อกี้ buff ไอ้ตรงนั้นน่ะ เห็นไหมเมื่อใช้เสร็จปุ๊บจะเข้าสู่หมวด Abyss Abyss อะถ้าอยู่บท Abyss อะตัวละครเราเสียเลือดใช่ไหมเราตีอาจจะฮิวด้วยเนี่ยเห็นไหมเห็นตัวละครที่อยู่ด้านข้างสองตัวนี้ไหมเนี่ยผมซูมให้เลยสองตัวเนี้ย หลังจากใช้ ulti อะมันจะลบ buff ของมันต่อให้มันมีโล่แบบกันได้หนึ่ง turn ไอ้กันได้ตีได้หนึ่งครั้งมันก็จะแตกอยู่ดีเนาะเมื่อใช้ skill นะตีธรรมดาไปเอ้ยเดี๋ยวฟื้นฟูนี่ฟื้นฟูให้ดูเลย skill ฟื้นฟูของอ่า Luocha เปิดให้ดู นี่ เนี่ยเห็นไหมจะฟื้นฟูตาม damage เนาะถ้า Luocha damage แบบสูงๆอ่ะก็จะฟื้นฟูตามมัน ปั๊บนี่ heal เต็ม ออกมา ใช้ ตีธรรมดาก่อน นี่ ปั๊บ ปั๊บ เนี่ย turn เนี้ยนี่เห็นผมบอกไงว่าถ้าจะเล่น Luocha นะ คุณต้องปั้นทีมที่แบบมีเลือดหน่อยเพราะว่า Luocha มันกว่าจะได้ heal แบบแรงๆงั้นน่ะ ต้องรอไปอีกสอง turn อ่าเดี๋ยวผม heal ให้ดูก่อนอ่า heal อย่างเช่น heal ให้ Dan heng เดี๋ยวดูเซอร์วอลนะเซอร์วอลจากเลือดร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะ ใช้ skill นี่ heal เห็นไหมเห็น heal ไหม heal อย่างแรงเลย คือมัน heal ตลอดอะเซอร์วอลเนี่ยอย่างเช่นพอผมเปิดใช้ ulti เซอร์วอลดูเลือดร้อยหกสิบสี่นะ หนึ่งเอ้ยหนึ่งพันหกร้อยสี่สามนี่เห็นไหมก็เพิ่มมาเป็นสองร้อยหก สองร้อย ไม่ใช่สองร้อยสองพันหกร้อยยี่สิบหกอ่า Luocha ดู Luocha เปิด ulti นะ เนี่ย buff ป้าระห่ำเดี๋ยวดูนะมันจะลบ debuff ป้าระห่ำมันออก buff เกาะด้วยเห็นไหม ดูเกาะปั๊บ ป้าบ อ่าเดี๋ยวให้ดู มันเปิดป้าระห่ำใช่ไหมเดี๋ยวให้เปิดดูมอน นี่กักขังไว้หนึ่งช็อตไฟฟ้าโดนลดไปอีกเนี่ยสาม turn ป้าระห่ำหายไปเลยเห็นไหมเห็นความ skill บ้าระห่ำไหมเนี่ยเห็นไหมที่มัน buff อ่ะหายไปเลย เนาะ ต่อมาก็อ่า เมื่อไอ แตกมันอยู่ยังคงอยู่เนี่ยเมื่อ heal อ่ะเมื่อตัวละครใด heal อ่ะมันจะ heal ให้ทีมเราด้วย ให้ดู อ่า Luocha skill หมดแล้วเนาะก็ดูกันไป เดี๋ยวผมขอธรรมดา ส่วน Luocha ก็เปิด heal ให้เซอร์วอล เดี๋ยวดู stack นะนี่เห็นผมว่าไงฟื้นฟูจะโอเคกว่าเยอะในการเก็บ เซอร์วอลก็ตีธรรมดา ก็สำหรับอ่าคลิปในวันนี้นะครับผมกับการแนะนำตัวละครใหม่ที่เข้ามาครับผมกับการอธิบาย skill play แล้วก็อ่า skill ติดตัวตัวละคร Luocha ถ้าถามว่ามันน่าเปิดไหมที่ทุกคนจะถามถ้าชอบถามกันนะสำหรับผมขอตอบเลยว่า
น่าเปิด ว้าว ครบเครื่องขนาดนี้ไม่ได้ก็บ้าแล้ว
พูดจริงผมบอกเลยไม่ได้ก็บ้าแล้วจริงๆเพราะครบเครื่องจริงๆนะ skill ของมันอะถ้าไม่มีไอตัวละคร Luocha นี้คือสำหรับผมอะว่าอยู่เลาะอยู่ยากเนาะสำหรับการเล่น skill play เนาะเปิดเถอะถ้าใครมีเคปเพชรเปิดเถอะเอาจริงๆแต่ถ้าใครสลับอวยแบบตัวละครอะไรแต่ละอย่างก็แล้วแต่คนเนาะที่ในการเปิดก็สำหรับคลิปในวันนี้การอธิบายเนาะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมติดกดติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดการรับชมจะมีอะไรใน patch หน้านั้นเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะมาเริ่มอ่าอาจจะเริ่มทำคลิป Genshin กับเกมอ่าอันดาวเนาะเกม Garena เพิ่งเปิดใหม่เนาะก็กำลังจะเริ่มมาอัด stream live stream หรืออัดคลิปแล้วเนาะสำหรับคลิปวันนี้โยวันนี้ก็จบขอจบเพียงเท่านี้บ๊ายบาย